จิตเป็นสมาธิแล้ว ให้ยกเอากำลังของสมาธิ ขึ้นพิจารณา บางท่านอาจจะถนัดกสิณสีแดง ให้กำหนดรูปนิมิต เป็นสีขึ้น ถ้ามันไม่เกิดภาพก็ให้นึกมัน ว่ามันเป็นภาพสีแดง พูดถึงกสิณ10เนี่ยมีกสิณดินน้ำลมไฟสี แล้วก็เป็นกสิณสีต่างๆหก กสิณก็เป็นการปฏิบัติกรรมฐาน หนึ่งใน40กอง ที่จะต้อง กำหนดรูปนิมิต ขึ้น เรียกว่าใช้สัญญา แล้วก็เอาสัญญา สังขาร มาพิจารณา นิมิตนั้นให้เกิดขึ้นอยู่ภายในกายของเรา เมื่อนิมิตกสิณ สมมติว่าท่านถนัด มีวาสนาเกี่ยวกับกสิณสีแดง พอกำหนดนิมิตขึ้นแล้ว มันจะไม่ปรากฏภาพหรือปรากฏภาพ ให้นึกเอา แต่ถ้ามันปรากฏภาพ พอภาพเกิดขึ้นแล้วก็ให้กำหนด ใช้จิต ควบคุม ให้มันแปรปรวนเปลี่ยนแปลง อย่าให้มันอยู่เฉยๆให้มันเปลี่ยนแปลงในลักษณะต่างๆหรือบางครั้งมันอาจจะเปลี่ยนแปลงของมัน นะหากมันเปลี่ยนแปลงของมันให้กำหนดรู้อยู่ที่จิต นะกสิณสีมันจะทำ สภาวะที่ มีความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา หากไม่ ปรากฏเป็น รูปเป็นร่างนะ เรากำหนดเกิดขึ้น นะเรียกว่ากำหนดเป็นความรู้สึกว่ามันเป็นกสิณสี แล้วก็ลองกำหนดควบคุมย่อขยายมันดู ใช้จิตนี่แหละคิดพิจารณา นะย่อขยายให้เล็กให้ใหญ่ นะ หากว่า มัน ควบคุมให้เล็กให้ใหญ่ได้แล้วเราใช้ความตั้งใจ พอตั้งใจแล้วหยุดตั้งใจมันจะเป็นของมันเอง เป็นอัตโนมัติแหละทีนี้ มันจะย่อขยายของมัน มีความเปลี่ยนแปลง นะโดยที่ไม่มีเราเข้าไปทำ <coughs> มันเป็นของมันเอง ตรงนี้ให้กำหนดอยู่ที่รู้รู้คือตัวจิต ว่าฐานจิตอยู่ตรงไหนกำหนดไปตรงนั้น นะกสิณสีจะแสดงความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา นะโดยที่ไม่มีเราทำมันเป็นของมันเอง เช่นว่า จิตรู้นี่ก็จะต้องอยู่กับความรู้ นะรู้นั้นจะต้องเป็นกลางๆนะว่ากสิณสีจะ แสดง ความเป็นพระไตรลักษณ์ หรือว่าสอนให้จิตนะ ให้เห็นจิตจิตเห็นถึงความจริง ว่ากสิณสีก็ เป็นธรรมชาติหนึ่งที่อยู่เหนือการควบคุม กสิณสีนั้นจะแสดงสภาวะธรรม เป็นไปตามอัตโนมัติโดยที่ไม่มีเราทำ ตรงนี้สำคัญให้กำหนดอยู่ที่รู้ แต่ว่า กสิณสีเป็นสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นอยู่ภายในกาย อยู่ภายในจิตว่ากายและจิต แสดงความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแต่ในรูปของกสิณสี นะเรียกว่าสมมติ เช่นการพิจารณาสุภาสุพังเกิดเป็นรูป กาย ที่มีความเปลี่ยนแปลง จาก ธรรมดาไปสู่ความเป็นซากศพ จนไม่เหลืออะไร แล้วเอาสมมุติแสดงในลักษณะของ อสุภานิมิตหรือว่าซากศพ แต่กสิณสีถ้าว่าไปแล้วก็ คือกายนั่นแหละ แต่ว่าในลักษณะของกสิณสี นะว่าสมมติ เอาสมมติมาสอนจิต แต่กสิณสีนั้นมันอยู่ในกายในจิต เพราะฉะนั้นมันก็เป็นการพิจารณากาย นะถ้าว่าไปแล้วนะ เพราะกายในรูปที่ความรู้สึกของเรามันต้องมีแขนมีขา นะแต่กาย นะที่เป็นสมมติอีกแบบหนึ่งก็คือว่ากสิณสีเป็นสีแดง สีเขียวสีม่วงสีขาว สีแสงสว่างสีดำ แล้วแต่ สรุปแล้วไอ้กสิณสีเนี่ยมันอยู่ในกายก็เป็นการพิจารณากาย อยู่ในจิตก็เป็นการพิจารณาจิต แต่ความรู้สึกของเรามีความรู้สึกว่าถ้า การพิจารณากายมันต้องเป็นรูปร่างกาย การพิจารณาจิตก็คือจิตคิดนึกปรุงแต่ง หรือความคิดนั่นเอง อารมณ์ที่เกิดขึ้นกับจิต แต่ถ้าว่าไปแล้วนะ กรรมฐาน40กองนั่นคือการยกกายขึ้นพิจารณาเป็นอารมณ์ นะว่าแต่กายในลักษณะไหน ถ้ากาย ในลักษณะของกสิณสีมันเป็นสมมติเทียบเคียงว่า กสิณสีก็คือกาย นะเราสมมติว่ากายต้องมีแขนมีขา มีศีรษะลำตัว ย่อยสลายกลายเป็นซากศพจนไม่เหลืออะไร นะกสิณสีหรือกรรมฐานกองอื่นก็เช่นเดียวกัน มันเป็นการยกกายขึ้นมาเป็นอารมณ์ ในลักษณะที่เป็นสมมุติอีกแบบหนึ่ง แม้ว่ากายนั้นก็เป็นสมมุติที่เรียกว่ากาย นะแต่ความจริงแล้วก็เป็นสภาวะธรรม นะที่จะแสดงให้เห็นถึงความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เรียกว่าเอาขันธ์ห้าสอนจิต นะขันธ์ห้าสอนจิต ขันธ์ห้าในส่วนสมมติเลยว่ารูปก็คือกาย เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็คือจิต เป็นนามธรรม นะกสิณสีก็เป็นทั้งกายเป็นรูปแล้วก็เป็นนาม นะสรุปแล้วนะรูปและนามนะ ยกรูปและนามขึ้นเป็นพิจารณาเป็นอารมณ์รูปนามนี่คือขันธ์ห้า นะ นี่ว่าเอาสมมติอธิบายสมมตินะ เราอย่าไปติดสมมตินะ ถ้าติดสมมติมันก็ไปต่อไม่ได้ ยกสมมติขึ้นพิจารณาแต่ไปติดในสิ่งที่เราพิจารณาคือสมมติ นะทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องลงสู่ความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา อยู่ภายใต้ความเป็นพระไตรลักษณ์ นะสังขารทั้งหลายมีความเหมือนกันคือตรงนี้ เมื่อมีความเหมือนกันตรงนี้สังขารนอกก็ดี แต่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าให้น้อมลงมา สังขารนอกเราเห็นในแบบสมมติ แต่ไม่ได้น้อมลงมาที่กายที่ใจ แต่เรามันติดกายติดใจของเราเนี่ยติดขันธ์ห้า มาติดขันธ์ห้าก็เลยมาเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในขันธ์ห้า นะเมื่อเห็นสมมุติภายนอกน้อมมาสู่ภายใน กายก็เช่นเดียวกันจิตก็เช่นเดียวกัน นะถ้าว่ากสิณสีคืออะไรก็คือกายและจิตเรียกอีกแบบคืออะไรคือรูปและนาม รูปคืออะไรรูปคือสีที่เป็นสีแดง นามธรรมคืออะไรเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้น นะเกิดขึ้นอยู่ในจิตของเรา นะความรู้สึกนั้นมันเป็นความรู้สึกผ่านทางรูป รูปจะแสดงออกในลักษณะต่างๆรูปที่เคลื่อนไหวรูปที่ไม่เคลื่อนไหว นะรูปเคลื่อนไหว รูปไม่เคลื่อนไหวนี่มันมีความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา มันไม่มีเราเข้าไปทำไม่มีเราเข้าไปเป็น มันเป็นของมันเอง แต่ตอนแรกถ้ามันไม่เป็นก็ต้องใช้การควบคุมการบังคับ เป็นแล้วก็ปล่อยมันนะว่าเราจิตนี่มีหน้าที่ดู รู้เรียกว่าเรียนรู้จิตจะต้องเรียนรู้รูปและนาม เรียนรู้กายและจิต เรียนรู้ถึงความเป็นจริง แต่ที่แต่ก่อนมันไม่อยู่ในกายในจิตมันก็เลยไม่เห็นถึงความจริงของรูปและกาย หรือรูปและนามว่ามีความเป็น อนิจจังทุกขังอนัตตา พอไม่เห็นถึงความจริงมันเลยเข้าไปยึดมั่นถือมั่นสำคัญว่ารูปและนามคือมัน แต่ความจริงแล้วรูปและนามมันไม่มีอะไรเป็นเราไม่มีอะไรเป็นเขาเป็นธรรมชาติหนึ่งแค่นั้นเอง ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรมชาติหนึ่งที่เรียกว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือสังขาร นะสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็คือทุกสิ่งทุกสิ่งหรือสังขารมีความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาคือความเกิดดับ เกิดดับในระดับอนิจจัง เกิดดับในระดับทุกขังเกิดดับในระดับอนัตตาเรียกว่าหยาบ ไปสู่ละเอียดละเอียดจนไปถึงละเอียดที่สุดเรียกว่าอนัตตา แต่ความละเอียดนั้นยังเป็นความเกิดดับอนัตตายังมีความเกิดดับ นะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยู่ในอนัตตาคือสุญญตา อันนั้นมันไม่เกิดไม่ดับ สิ่งใดเกิดดับสิ่งนั้นเป็นสังขาร สิ่งใดเกิดดับสิ่งนั้นเป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่ง นะเป็นเสมือนทุกสิ่ง เท่าเทียมกันหมดเลยทุกสิ่งทุกอย่างมันเท่าเทียมกันหมดด้วยความเกิดดับ แต่จิตยังไม่เห็นถึงความจริง แต่ก็ต้องอาศัยสมมุติที่เรียกว่าความเกิดดับ ตรงนั้นยังเป็นสมมุติอยู่ ให้จิตเรียนรู้เห็นถึงว่ากายนั้นมันเกิดมันดับ เพราะจิตนี้มันสำคัญมั่นหมายว่ากายนี้มันไม่เกิดไม่ดับ มันไม่เห็นสืบต่อเห็นความเกิดดับของกายและตัวจิต จึงหลงหลงทั้งกายหลงทั้งจิตหลงขันธ์ห้าว่าเป็นเราเป็นเขาเป็นสิ่งนั้นเป็นสิ่งนี้ แปลว่าความยึดมั่นถือมั่นนี่แหละคือชาติความเกิดเป็นวัฏฏะ เราก็เลยมาต้องตายเกิดตายเกิดแต่ว่าจะเรียกว่าเราก็ไม่ถูก จิตนี่ต่างหากว่า จิตนี่แหละที่เป็นจิตวิชาที่มันหลงตายหลงเกิดอยู่ เนี่ยการปฏิบัติเอาขันธ์ปฏิบัติขันธ์ธาตุปฏิบัติธาตุเพื่อให้จิตนี่มันเห็นกายจิตนี่มันเห็นจิตเรียกว่าเห็นรูปและนาม พูดถึงกสิณสีย้อนกลับมาก็คือรูปและนามก็คือกายและจิตในส่วนของกสิณสี กสิณสี สมมติว่ามันไม่ใช่เป็นรูปแบบรูปกายนี่รูปแบบรูปสี จะเป็นสีใดก็แล้วแต่สมมติว่าสีแดงทันที มีวาสนาเกี่ยวกับกสิณสีแดงเมื่อจิตสงบเป็นตั้งมั่นแล้วกำหนดกสิณสีว่าสีขึ้นมา เป็นภาพเป็นนิมิต กำหนดขึ้นมาหรือมันจะเกิดขึ้นเองนี่ก็แล้วแต่ ถ้าเราทำชำนาญแล้วพอจิตเป็นตั้งมั่นเป็นสมาธิแล้วกสิณสีจะปรากฏขึ้นทันทีเลย แสดงความเป็นอนิจจังทุกขามีความเปลี่ยนแปลงมีความเคลื่อนไหว นะจะเป็นลักษณะไหนก็แล้วแต่เคลื่อนไหวในลักษณะที่เป็นคลื่น เป็นความลึก เป็นการแปรปรวนเปลี่ยนแปลง นี่เรียกว่ารูปในส่วนกสิณสีคือกาย นามคืออะไรคือความรู้สึกที่เกิดขึ้น เกิดขึ้นกับจิต นะเกิดขึ้นกับจิตในกสิณสี นะความรู้สึกนั่นพอความรู้สึกนั่น มันจะสัมพันธ์กับการเปลี่ยนแปลง การไหวของสี การไหวของกาย นะมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงความรู้สึกที่มันรับรู้ที่ตัวจิตเราอย่าไปสำคัญมั่นหมายว่ามันคือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ให้เรียกว่านาม มันเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับจิตจากการไหวของกสิณสีหรือว่าสีที่เกิดขึ้น การไหวนั้นก็มีความรู้สึกว่า มันเปลี่ยนแปลง นะมันเคลื่อนไหวได้นะความรู้สึกเป็นนามธรรม นะความรู้สึกนะแต่ว่าตรงที่เป็นรูปมันไม่ได้ว่ามันเป็นการเคลื่อนไหว นะมีความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับลง แต่ความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับลงความไหวนั้นมันเกิดขึ้นคือความสุขที่เกิดขึ้นในจิตหรือว่าตัวนาม เป็นนามธรรมว่าการไหวที่เกิดขึ้นในจิต นั่นแหละ มันอาศัยซึ่งกันและกันรูปและนามหรือว่ากายและจิตคือขันธ์ห้านั่นเอง เนี่ยในลักษณะของกสิณสี วันกรรมฐาน40กองถ้าว่าไปแล้วคือรูปและนาม คือกายและจิต40กองคือกายและจิต คือขันธ์ห้าคือรูปและนาม รูปจะบอกว่าเป็นกายมันก็โอ้มันจะเป็นรูปกายได้ไงมันไม่เป็นรูปกายมันเป็นสีนั่นแหละคือรูปของสี ก็คือกาย การไหวที่เกิดขึ้นรับรู้ได้ด้วยจิตก็คือเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ เนี่ยถ้าอธิบายโดยสมมุติเป็นงั้นแต่สภาวะตรงนั้นไม่ต้องไปมีสมมุติมาเกี่ยวข้อง ให้เรากำหนดรู้ลงที่รู้รู้ตรงไหนกำหนดไปตรงนั้นรู้นั้นอย่าออกนอกกาย รู้นั้นไม่ออกนอกจิตนะให้อยู่ที่กายและจิตนะจะเห็นถึงความจิตจิตจะเห็นกายจิตจะเห็นจิตเห็นถึงความเป็นจริงที่มีเรามีไปเห็น ไม่มีเราเข้าไปรู้ไปเห็นจากสมมุติมันจะกลายเป็นวิมุตติ นะถ้าเป็นสมมติอยู่รู้ที่เรามีเห็นมันจึงมีความหมายมีชื่อมีการอธิบายได้ ถ้าเข้าถึงความจริงแล้วมันไม่เกิดไม่ดับมันมีความเกิดดับก็ยังเข้าไม่ถึงความเกิดดับ ความเกิดดับคือความเปลี่ยนแปลงในระดับอนิจจัง ความเปลี่ยนแปลงในระดับทุกขังความเปลี่ยนแปลงในระดับอนัตตา หมายว่าความเกิดดับที่หยาบกลางละเอียดจนถึงละเอียดที่สุด เป็นธรรมชาติที่จะเอาของสมมุติมาสอนจิต ให้จิตเนี่ยจิตคือธรรมชาติรู้ให้มันถึงความเป็นจริงว่าสิ่งที่มันรับรู้ในขันธ์ห้าที่มันสำคัญมันหมายว่าขันธ์ห้าคือมันจริงแล้วไม่มีอะไร เป็นธรรมชาติที่ว่างเปล่า เราจากโลกนอกโลกนี้เป็นโลกว่าง พุทธเจ้าท่านบอกโลกว่างเราก็บอกว่าเอาโลกนี้มีต้นไม้มีภูเขามีแม่น้ำมีลำธารมีอากาศ เป็นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเรียกว่าโลก โลกว่างทำไมยังมีธาตุดินน้ำลมไฟคำว่าว่างมันว่างจากผู้ยึดมั่นถือมั่น เพราะธาตุสี่ดินน้ำลมไฟคือธรรมชาติหนึ่ง เหมือนธรรมชาติที่เรียกว่าจิตคือธรรมชาติรู้ เป็นธรรมชาติที่เท่าเทียมกันเรียกว่าสังขาร ที่สัมผัสจับต้องได้โดยขันธ์ห้ามันมี ระบบของประสาทระบบของเรียกว่า สมองมีการคิดนึกปรุงแต่งได้ แต่ถ้าเราไม่มีไอ้ตรงนี้สิธรรมชาติทุกธรรมชาติมันเท่าเทียมกันหมดเลย ไม่มีอะไรเป็นอะไร ไม่มีดินไม่มีน้ำไม่มีลมไม่มีไฟเป็นธรรมชาติหนึ่งที่เท่าเทียมกันที่มีความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับลง ไอ้ความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับลงนั้นมีเราไปว่าหรอก นะมันเป็นธรรมชาติแต่มีเราไปว่าอาศัยสมมุติเพื่อที่มาสอนจิตของเราให้จิตเห็นถึงความจริง จิตก็จะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้า นะเป็นเรื่องความปล่อยวาง จิตเห็นกายจิตเห็นจิตจะปล่อยวาง นะเห็นถึงความจริงแต่ทุกวันนี้ไม่เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา จิตไม่เห็นถึงความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตามันก็เลยสำคัญมั่นหมายเกิดความยึดมั่นถือมั่นเกิดความพอใจในสิ่งที่รู้ที่เห็นเพราะไปปรุงแต่งว่านี่คือความสวยนี่คือความงาม นะเกิดเวทนาคืออะไรความโลภความโกรธความโกรธโดยเฉพาะอย่างยิ่งราคะที่เกิดขึ้นในจิต ราคะนี่กามราคะว่ากาม นี่แหละตัวดีที่สุดเลยเรามาคล้องอยู่เพราะกาม นะ ยินดีในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์ หรือว่าตัณหาตัณหา ตัณหา ยังอยาก สัมผัสจับต้องได้เอาก็ต้องสบายสบาย อาหารก็ต้องอร่อย หูก็ต้องได้ยินเสียงเพราะ จมูกก็ต้องได้กลิ่นที่พึงประสงค์ เรียกว่า กามตัณหายินดีในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์ ภวตัณหาสิ่งที่ตรงข้ามกับตัณหา แปลว่าสิ่งที่ตรงข้ามเลย ความไม่พอใจความคับแค้นใจ ภวตัณหา ไม่ถูกไม่ต้อง อะไรถูกต้องก็คือกามตัณหา กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา ภวตัณหายินดีในรูปรสเดี๋ยวนะ วิภวตัณหาสิ่งตรงข้ามกับภวตัณหาวิภวตัณหานี่ ความ ไม่ชอบใจไม่พอใจ ภวตัณหา สิ่งที่เป็นตัณหาในส่วนที่ความพอใจนะ การตัณหารูปรสกลิ่นเสียงนี่อย่างหยาบตัณหาอย่างหยาบ พอเกิดความรู้สึกว่า เป็นความพอใจขึ้นมา พอใจขึ้นมา ภวตัณหาก็ไม่พอใจวิภวตัณหามันตรงข้ามกัน ตัณหาเนี่ยตัณหาอย่างรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส แต่มันมีประสาทสัมผัส ร่างกายนี่มันมีเลือดมีเนื้อนะ จะนั่งไปนานไปมันก็เจ็บก็ปวด พอถึงเวลากินมันก็หิวหิวก็อยากได้ของอร่อยตามความรู้สึกที่มันว่าชอบ นั่งก็สบายนอนสบาย ถ้าไม่ได้ห้องแอร์เป็นไงมันจะเห็นทุกข์ไหมเนี่ยฮะ แต่ว่าเนี่ยกรรมฐานเราว่า สมัยยุคแรกนะ วัดเราเนี่ยโอ้โหพระเราทำวัดเย็นตรงศาลาก็ แล้วเปียกทั้งหมดเลยจีวร อังสะเปียกหมดเลย นะ ผ้านุ่งสบงเนี่ยเปียกหมดเลย นะเพราะมันร้อนมันมีอะไร พัดลมก็จะไม่มีเหมือนสมัยนี้พัดลมก็ตัวเล็กๆเห็นทุกข์นะเห็นทุกข์แต่ทุกวันนี้มันนั่งสบายปฏิบัติสบายพวกเราเนี่ยมันจะเห็นทุกข์ไหมเนี่ยฮะ เห็นทุกข์ไหม นะธรรมของพระเจ้าท่านสอนเรื่องทุกข์นะ มีแต่ทุกข์ทั้งนั้น ถ้าเราเห็นทุกข์เห็นธรรม ปฏิบัติไปไม่เห็นทุกข์ไม่เห็นธรรม นึกถึงอะไรนะหลวงพ่อเสถียรนะที่วูซูนะที่เมืองกาญ โอ้ท่านกามราคะแลนท่านไม่ผ้ามัดแขนมัดขา ตากแดดเลยนะตากแดด จน บรรลุธรรมกระดูกเป็นพระธาตุหมดเลย หลวงตามหาบัวท่านก็รับรอง พวกเราเป็นไงอ่ะตอนนี้มีใครบ้างไปนั่งในสวนไผ่ เห็นไหมไปนั่งสวนไผ่เห็นไหมเห็นทุกข์ไหม พระบอกว่าโอ้ได้ยินเสียงก็นึกว่างู นี่แหละจิตมันปรุงแต่งไปหมดเลย แล้วเป็นไง ร้อนไหมล่ะ ร้อนไหม เห็นทุกข์ไหมเหงื่อไหลไหม ขันไหม ให้ศึกษาค้นความจริง นะถ้าเราเห็นทุกข์เห็นถึงความจริง แต่ว่าทางนั้นภาวนาหลวงพ่อบอกสุขกับทุกข์คือสิ่งเดียวกันเพราะมาภาวนาในที่สุขก็ได้นี่ ถ้าเห็นสุขก็เห็นทุกข์ให้เหรอ แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นกิเลสตัณหาพอเห็นสุขมันก็เลยติดสุข กลมกลืนเลยกูก็เลยนอนต่อเลย แต่ทุกข์นี่มันไม่อย่างนั้นโอ้โห หลวงพ่อพูดได้นะ พรรษาแรกเนี่ยนะ นั่งสมาธิเที่ยงเนี่ยนะตากแดดนั่งตากแดดเลยอัตตากิลมถานุโยคส่วนสุดเลยนะ นั่งตากแดดชั่วโมง เดินชั่วโมงตากแดดชั่วโมงเดินชั่วโมงจะถึงเย็น แต่ว่า หลังติดพื้นตอน5 ทุ่มตี 2ลุก เป็นอย่างนี้ทุกวัน จนกระดูกไหปลาร้าไหปลาร้ามันหักมันซ้อนมันอยู่ปวดหมดเลย เอวก็จะขาดเพราะกระดูกเคลื่อน เอวจะขาดนั้นมีความรู้สึกมันจะขาด นั่นแหละทุกข์มากเลยร่างกายนี่มันโอ้โหมันจะหลุดเป็นชิ้นๆเรากำหนดสติรู้ดูมัน แล้วมันทุกข์อย่างรุนแรงบีบคั้นเพราะอะไร มันจะให้ไปใครช่วยนวดทุกวันนี้พวกเราเป็นไงโอ้มาอยู่วัดกันโอ้ปวดนู่นปวดนี่นวดให้หน่อยนวดให้หน่อย มีหมอนวดนวดให้ขายมีความสุข หลวงพ่อมันจะขาดเป็นจริงๆกำหนดสติรู้ดูทุกข์พิจารณาทุกข์ จนเห็นทุกข์ไม่ใช่เรา ทุกข์ก็เป็นสภาวะหนึ่งแค่นั้น ที่มีความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับลงจนมันไม่เกิดไม่ดับ เป็นเพียงสภาวธรรมกายนี้ ทุกเวทนา ก็เป็นเพียงสิ่งใดสิ่งหนึ่งเท่านั้นเองจิตไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าทุกข์คือเราเราถือทุกข์ แต่มันก็ถอดออกจากทุกข์ ไม่ยึดมั่นถือทุกข์ถือมั่นในทุกข์ ก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นในสุข สุขทุกข์ก็คือความพอใจความไม่พอใจ ก็คือตัวกิเลส กิเลสตัณหา แต่เพราะทุกข์นี่แหละทำให้เกิดกิเลสตัณหาเวทนา สุขเวทนาทุกขเวทนาทำให้อะไรถ้าเกิดตัณหาความอยาก รากเหง้าของตัณหามาจากตรงนี้เอง เห็นเวทนาไม่ใช่เรามันจะเกิดตัณหาเนี่ยเป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ได้ เห็นทุกเวทนาสุขเวทนาก็เป็นสิ่งเดียวกัน นี่ ไอ้พูดเรื่องการพิจารณากสิณยาวมาถึงนี้ นะท่านทั้งหลายก็ลองน้อมไปพิจารณานะใครจะถนัดกรรมฐานกองใดก็ให้ปฏิบัติ นะให้ตั้งใจให้มีความมุ่งมั่นเรามาแล้วเนี่ยอย่าให้เสียโอกาส นะ สถานที่ก็มีครูบาอาจารย์ก็มีเพราะให้ตั้งใจเอาจริง ทำว่าเป็นของจริงคนจริงแล้วนั่นถ้าไม่ใช่คนจริงก็ไม่ถึงแล้ว เลาะและเลี้ยวไหลไม่ใช่แล้ว หลวงตามหาบัวหลวงปู่มันสลบ3 ครั้ง นะ หลวงพ่อไม่สลบหรอกแต่เกือบตาย นั่งสมาธินะตากฝนนะ นั่งตากฝนเลยนะ 2 ทุ่มจนถึง 6 ทุ่ม ตากฝนเราไม่ถอย นะไม่ถอยจนสั่นฟันนี่กระทบกันกัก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 เลยนะ จนเห็นภาวะจิตจะออกจากร่าง ความตายอยู่เบื้องหน้า เลยเข้าใจโอ้เวลาตายมันเป็นอย่างนี้ ไม่สลบหรอกแต่เกือบตายแต่ถ้านั่งอยู่ต่อตายแน่นอน นะ เราเรียนรู้ขนาดนั้นเอาจริงขนาดนั้น นะมันไม่ใช่มาแบบสบายสบายที่ไหนหลวงพ่อเนี่ยสุดโต่งก็สุดโต่งแล้ว อยู่ในถ้ำก็ไปอยู่คนเดียวไป ภาวนาในถ้ำในป่าในเขาไปคนเดียว ไม่ใช่ว่ามาเป็นกรรมฐานในเมืองเนี่ยหลวงพ่อ ถ้าว่าเอาจริงเอาจังทำมาหมดแล้ว นะเป็นมาหมดแล้วในถ้ำในองค์เดียว ไปภาวนาถ้ำสว่างที่ชัยภูมิ โอ้โห งูทางนั้น ไม่ใช่ว่า มัน มีอะไรที่มา จากพื้นฐานแห่งความสบายมีพื้นฐานแห่งทุกข์เท่านั้นนะ เอาพื้นฐานของทุกข์เป็นทุน นะจิตเราก็จะเข้าถึงความจริงเรียกว่าเห็นธรรม ให้ทำอะไรอะไรก็ธรรมของเรานี่แหละธรรมคือความจริงนี่แหละไม่ใช่ว่าไปบรรลุธรรมไปอะไรนักด่าไม่ใช่ นี่คือความจริงสำหรับเรา เราพบทางสายกลางสำหรับเราแต่ละคนก็มี ธรรมที่เป็นของของตนมีทางสายกลางของของตน เราเข้าถึงทางสายกลาง เราเข้าถึงธรรมะธรรมะของเราของใครก็ของคนนั้น ไม่ใช่ว่ามันของคนนี้ก็เป็นของเราด้วย ใครทำใครได้ แต่เราไม่ทำไม่ได้ไงนอนหมอนแตกนะอย่างหลวงตามหาบัวว่า มันนอนหมอนแตกจริงหมอนเป็นร่องเลยนะ หมอนนี่เป็นร่องเลยนะ โอ้โห นุ่นนี่บุ๋มลงมาเลย หมอนเนี่ย ก็เพราะมันนอนเยอะ นอนเยอะ เนี่ยเรื่องธรรมะให้เราตั้งใจกันนะมาแล้วก็ อย่าว่าให้มันได้อะไรบ้าง นะ อย่างน้อย ได้ละได้ลด ปฏิบัติไม่ใช่เพิ่ม สังเกตนะเพิ่มหรือเปล่า ทิฏฐิมานะมันเพิ่มหรือเปล่า ให้มันลดน้อยถอยลงนะ มันจะเบากายเบาจิต ไม่ต้องไปบอกใครเลย อยู่ที่ไหนก็เป็นธรรม นั่งขี้นั่งเยี่ยวก็เป็นธรรม ทุกอย่างเป็นธรรมหมดเลย นะแต่ว่าจิตเราเข้าถึงความเป็นธรรมเข้าถึงความเป็นกลาง จิตจะมีความเป็นกลางอยู่ตลอดเวลา การปฏิบัติก็มาเพื่อทำปรับจิตปรับใจเราให้เข้าสู่ความเป็นกลาง เห็นทุกอย่างเท่าเทียมกัน เสมอเหมือนกันหมดเลย นะเสมอเหมือนหมดจึงไม่เกิดความยินดีไม่เกิดความไม่ยินดี นะเรียกว่า เวทนาเห็นเวทนาสักว่าเวทนา ใช่ไหม ขันธ์ห้าเนี่ยรูปก็สักแต่ว่ารูปสัญญาสักแต่ว่าสัญญาสังขารวิญญาณก็สักแต่ว่ามองสักแต่ว่าจิตเกิดความเป็นกลาง นะเรียกว่าเป็นไปเพื่อความปล่อยวาง นะวันนี้เราทำมากแค่นี้นะเอาเอวังนะ